คลิปนี้มาส่องความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าค่ะล่าสุดนะคะเต้าลิสเสิร์ฟไม่หยุดเสิร์ฟดึกมากค่ะแม่ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาลงลุคที่สองสำหรับลุคประกาศรับรางวัลนะคะน้องลิซ่าใส่ทอมดราวสีเงินนะคะ metallic ระยิบระยับขั้นสุดเรียกได้ว่าบนเวทีก็เปล่งประกายมากๆนะคะได้รับบทบาทและก็หน้าที่ประกาศรางวัลซึ่งน้องลิซ่าค่ะมาลง ไอ จี นะคะเดี๋ยวเรามาหวีดรูปภาพกันนะคะน้องลิซ่ามีการแท็ก Golden Globe ด้วยค่ะแล้วก็ภาพแรกค่ะเป็นลุคที่ยืนโพสต์ปังๆนะคะกระเป๋าก็คือตามคอนเซปต์ของชุดของน้องลิซ่าเลยมันจะเป็นลายทางใหญ่ๆนะคะเนี่ยกระโปรงก็ดูเหมือนกับเป็นชุดต่อหรือว่าเสียบในมองแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็บริเวณคอของน้องลิซ่าก็จะเล่นเป็นความ glitter ระยิบระยับขั้นสุดโชว์บริเวณไหล่ค่ะผมก็เป็นลุคตอนที่น้องลิซ่าเดินพรมแดงนั่นเองนะแต่ว่าจะแต่งหน้าเข้มขึ้นค่ะสวยงามมากแล้วก็ต่อมาค่ะยืนโพสแบบมั่นใจนะคะได้เห็น detail คืองามมากเหมือนกับน้องลิซ่าใส่ถุงมือเลยนะคะเนี่ยมันจะเป็นแขนแล้วก็เอาไปคล้องที่นิ้วนะต่อมาค่ะเอามือไขว้คอนิดนึงนะคะได้เห็นต่างหูของน้องลิซ่าแล้วก็ภาพนี้ปากอวบอิ่มหนักมากจังหวะมองซ้ายนะคะก็โซจึงมากเลยค่ะเรียกได้ว่าผมของเราไม่กลบใบหน้านะคะเพราะว่าผมก็คือมีการปล่อยๆคลายๆค่ะทุกคนแล้วก็ต่อมานะคะได้เห็น detail ด้านข้างของน้องลิซ่า oh my god แมงรักลิซ่าขั้นสุดและเพื่อนๆดูดีทง detail ชุดน้ำอลังการมากๆเลยนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะน้องลิซ่ามีการเซลฟี่ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นจริตแบบสายฝอนิดหนึ่งนะเอ็ดว่าแล้วก็เป็น moment นะคะที่น้องลิซ่าเดินมาค่ะถือกระเป๋าสุดน่ารักและก็ไม่ลืมลงรูปภาพนะคะกับคุณแม่ Priyanka ค่ะคุณแม่ Priyanka สวยสง่าหนักมากน้องลิซ่าก็ไม่แผ่วต่อมาค่ะอีกภาพหนึ่งคือชอบมากลุคนี้แอชชอบมากค่ะมีความเป็นสายฝอนิดนึงนะคะซึ่งก็จะดูเข้มกว่าลุคแรกของน้องลิซ่าสำหรับพรมแดงแน่นอนแล้วก็มีการลงรูปภาพกับพี่แพทริกชวาสเนเกอร์ด้วยนะคะต่อมาค่ะที่ ไอ จี Story น้องลิซ่านะคะก็มีการ repost ไอ จี ของตัวเองรัวๆนะแล้วก็มีการลงภาพเซลฟี่กับคุณแม่ Priyanka นะคะน่ารักน่าชังมากเลยแล้วก็มี moment ค่ะที่ทั้งสองสาวที่พวกเราเห็นเป็นคลิปนั่นเองเนาะด้านซ้ายก็จะเห็นพี่จาก The Lead Company นะคะเนี่ยที่เราเห็นคลิปเดินออกมาด้วยกันนั่นเองหลังจากที่ประกาศรางวัลเสร็จนะคะแล้วก็อันนี้เป็นคลิปจาก Golden Globes ค่ะน้องลิซ่าก็มาลงที่ Story ด้วยนะคะแล้วก็มีการไป repost คลิปจาก Golden Globes ที่เป็นลุคของน้องลิซ่าเต็มๆนั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ลืมไป repost คลิปตอนที่น้องลิซ่าประกาศนะคะรางวัลบนเวทีค่ะโอ้ยเป็นความภาคภูมิใจจริงๆค่ะเต้าลิศลุคนี้คือดีต่อใจซึ่งน้องลิซ่าและก็คุณแม่ Priyanka นะคะก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันตั้งแต่บุกรีค่ะจนออกงานขึ้นประกาศรางวัลด้วยกันนะคะได้เห็นแล้วก็เอ็นดูมากๆอย่างไรแอก็ฝาก engage น้องลิซ่ากันด้วยนะคะ moment อื่นๆเราจะทยอยนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไป